นอน,นมันสก,การสบายดีสุกีจเจริญพรบรรดาตัวนยนยมทานสาธุชนพุทธบริษัททางหลายที่กำลังเก็ติ้ตามมาชมมาฟังคลิปวิดีโอมือนีสองที่แล้วรมะอัตมาผาประจำเวลาสุรมโกสานแต่นีโอกาสนำเอาคลิปบรรยากาศของท่าเรือขามบักบานจานไปหา,าบ้านประโมกเนาะเมืองบุรีรัมย์ประโมกแรงจะประสาทประเทศลาว ซึ่งบรรยากาศสดๆมันนี้เนะาะถ่ายอย่างยั่งยืนยตามน้ำกันในส่วนของการไปมาหาสูเนะาะระวังกี่น้องสองฝากปังไม่น้ำคล้องอที่ใส่เส้นทางคมนคมทางบกทางหนามเชื่อมต่อกันเนาะก็คือในส่วนของเมืองมุละระโมอมีจุดขามบักอยู่2จุด ุดที่หนึง่งแมนบริเวณบาตรทาผู้ขามหาเมืองใหม่หรือว่าทาเฮือเมืองใหม่นอันะเป็นจุดหนึ่งจุดที่สองแมนบริเวณขามบรรจานบรรจานนี่ึ้นกบทาผู้เนาะแต่ว่าขามไปใส่บานประโมขึ้นก็โมโมและประโมนาะอ่าที่ว่าเป็นจุดที่สองเมื่อนี้อาตมามาอยู่ในจุดดังกล่าวบริเวณขามทาเฮือบรรจารขามไปหาบัตรปลโมนาะซึ่งในบริเวณนี้ที่ว่าเป็นจุด ชั้นจอนไปมาแต่ก็บที่ว่าเป็นจุดการาไปมาหาสู่ของเอาตัวอย่างโยมที่ว่าพี่น,น้องๆดูร้านนอายในเมืองมุลลประโมกวาสันซาที่ว่าอาศัยจุดข่ามบักจุดนี้เป็นคนไปมาหาสซูได้ว่าแล้วก็ที่ว่ามีคนสวมสายลายนะเพราะว่าการไปมาในบริเวณนั้นกนาทำมันสะดวกสบาย ทางข้าวเจาะกะเทเป็นคอนกรีตลงทั้งซองฝาเนาะขึ้นโล่งสะดวกสบายไฮบันจานที่มาเป็นไฮไลท์เป็นบอลทองเทียวที่ว่าเวลาส่วงสงการเนาะ,ะบริเวณบันจาเนเขาจะมีสาหนามมีแง่เดี๋ยวทำเชือกวนเนาะแล้วก็มีเครื่องหลินหนามเนาะสำหรับไวบริการสำหรับแขกคนที่มาดินมาเที่ยวว่าัชนซะ บรรยากาศมาพรคลายนอนอยู่ในบริเวณดังกล่าวนี่ยที่ว่าเป็นเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งหลายคนที่ว่าเคยมากระชูว่าสวนน้ำบัตรจานเป็นแนวใดไเนาะเอ่อแล้วกา็อีกทั้งเบื้องทั้งฝั่งทั้งฝั่งทีง่เป็นต้นน้ำคลองนี่ที่ว่าเป็นเป็น,ปนบ้านปลาหม่เนาะบ้านปลาหม่นี่ก็ขึ้นก็เมือ,มมงงเองมุนหลับปลาหม่คือว่ามันอยู่ฝั่งทางฝั่งที่เป็นต้นน้ำคลองเส้นทางชื่อมต่อในการขามบักนี่ก็คือห่อขามจากบัตรจานบัตรจานนี่ที่ว่า มันมีทางแบะเขามาจากทางเดที่13แต่เป็นออกนอฮอลแลนด์จากนครปักเซลงมามาหอดไายทาเขาเมืองมุ่นแล้วมันจะมีก่อนจะหอดก่อนจะหอดเมืองโค้งมันจะมีทางเขาบาันจานจากเมืองจากเมืองเมืองมุน,มนลงมาจากทาาเขาตะโพามาประมาณอ่าทางประมาจามุกพีประมาณ10กิโลหรือว่า10ลักเนาะมันจะมีทางเขาเขาเขียนมาทางเขาบันจานเป็นบริเวณหวมบักอ,อีกบอนหนึ่งเนาะเดี๋ยวในบริเวณนี้ก็จะขามไปใส่ทางเบืองแต่เว็นโต๊แในน้ำคลองหรือว่าขามไปใส่ทางฝั่ง เมืองมุ่นเนาะซึ่งเป็นจุดเส่อมตัวระวางบัตรปะโมงเมือ่อนี้เป็นเวลาตอนบ่ายอตอนบ่ายที่ว่าบรรยากาศดีมีลมน้อยนึงเนะาะแต่ปร็เทศไทย่นํำคล้องนั้นเกิดเป็นคืนฟองเรียกน้อยเนาะที่ว่า,เว,าเวลาห้องแนมเบิงถามว่ามีแสงแดดตอบสนิทก็จะเกิดเป็นสีสันยิบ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 เนาะใน,นส่วนนี้เป็นส่วนระรูแล่งระดูแลงที่ว่านํำคล้องกับมีการลดลงเนาะ ส่วนนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าบูถึงขันว่าลงแห้งเพราะว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่มีฝนตกทั้งผักเนื้อผักกาดนะเกษตรแหไงแม่น้ำพ้องนั้นถือว่ามีการปริมาณเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่ากับโบแห้งโบลายแต่ปกติแล้วถ้าเป็นฤดูแรงขึ้นย่ำเดินหาเนี่ยถือว่าน้ำพ้องจะล่งหลายแต่ว่าปีนี้นั้นสึกว่าน้ำยังอยู่สูงอยู่เนาะปริมาณน้ำถือว่ายังหลายแหลวก็บโบมีการลดลงแล้วก็ส่วนนี้เป็นถือว่าถ้าว่าได้ตามฤดูเนี่ยแปลว่าส่วนนี้เป็นส่วนท่ายฤดูห่อนี่เขาสู่ตัวฤดูฝนเนาะมีพายุมีลม เขามาประจําในส่วนผากไต่แม่น้ำคล้องแล้วก็ที่ว่าบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนจากคว่ำหอนอบ้เอากลับมาสูมีลมผ่อนคลายแล้วก็ที่ว่าคว่ำหอนมีการลดลงเนาะแต่ทั้งยังไก็ดีที่ว่าอยู่ในส่วนในอย่างที่ว่าะดูห่อนอยู่ดีเนาะปกติแล้วแม่นำคล้องนี่ที่ว่าเป็นแม่นนำที่ว่าโลเลียงวิถีชีวิตของปรทชนที่ว่าแซศอยู่ตามสองฝักฟังเนาะเมื่อนี้เห็นบรรยากาศของเารวประมงกําลังไล่หมอกหาปลาเนาะ ที่ว่าเป็นบรรยากาศของการประกอบอาชีพชารประมงหรือว่าธรรมาหากินเนาะหลังจากที่ว่าเสียสินแลดูการผลิตกสิกรรมเฮทายเฮน,นาแต่ก็ที่ว่าสิสองก็คือหาปา่าเนาะลำลมในํำคลองก็แล้วแต่ว่าถือส่วนของมาันบาเรื่องปา่าก็ได้เนาะาว่าถือส่วนที่ว่ามันขืนร้ายก็ถที่ว่าการดักปลาด้วยเฮโดยม่องโดยอ้ว,วนด้วยต่างๆสิ่งต่างๆก็ถที่ว่าพอด้อยู่ได้กินเนาะบางทีก็จนสามารถ แหลกเป็นสินนขาได้ซื้อได้ขายเนาะแต่ว่าถาส่วมที่ว่ามันมันหาอยากก็บเ่วากับกับโบ๊วมีแล้วเนาะอ่าอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าเป็นเป็นส่วนแต่ว่าปกติแล้วปัจจุบันนี้ี่ว่าเป็นเป็นส่วนหนาห่อเป็นดวดูแรงเทว่าการหับาปลาในในแม่น้ำาพอนี่ก็เทว่าพอส่วนขอยู่ิญรกิจเนาะอ่าจานี่ไปก็เทว่าจนกว่าจะทึงเราดูฝนี่ว่าปูปลานี่ก็เทว่าอุดมสมบูรณ์เนาะเขาจะเห็น แต่ตามเขลงคลิปต่างๆตามเขียนต่างๆตามบ้านตามก็ตามดอนหรือแบบตัวตนกแกมันอยู่ทั้งแถวเมืองโค้งที่ว่าเป็นจุดปูปา่าอุดมสมบูรณ์เนาะสบายดีโค้ชผ้ารย์มาจากไหนบอสโออ่าอาจารย์ก็เลยมาแต่เก็บป่านเลย,ม,เม,เลยมีโอกาสมามาอัดคลิปได้หนึ่งเอาไปเลย,เลยเรบรรบยากาศของประชาชนที่ว่าไซยอยู่ตามสองป่ากลางแม่น้ำคลองเนาะ ตะมามีโอกาสมาเบิง่งขามบักเอ่อมื้อน,นี้มีรถโ,โดยสารเนาะมาจากบ่อนต่างๆมาลงบักลำเดียวกันเพื่อสิขามไปอีกฝั่งนึงเนาะตอนนี้ถือว่าบักกำลังเคลื่อนที่ออกจากอ่าอ,ออกจากทางขาอ่ะวะเพราะบิง่งบรรยากาศจะสดแบบอ่ออันนี้ภายในภายในบักเนาะภายในเพือบักอ่าเฮาจะแล่นตรงไปทางปาก อาจะเป็นตุ๊กไปนำของเนาะอาจะไปหาถ้าเพือบัตรปลาโม่บริเวณจุดบรรจานนี่กับมาบ่าวตอยท่านึงเนาะบรรจานนี่ที่ว่าได้ทำการสับปทานเป็นเส้นทางคมนาคมเสื่อมต่อเป็นบักรขามเนาะระวังบัตรปลาโม่ระวังเมืองมุ่นหาเมืองโค้งเนาะในจุดในจุดเสื่อมโยงระวังบัตรปลาโม่ห้าบรรจานทางขามบรรจานโดยบริษัทก่อสร้างเนาะบริษัทก่อสร้างของอบกวน เป็นมาสัมปทานเนาะแต่กับที่ว่าได้เปิดบริการมานี่ตามธาตมาติาตจำขั้นจำบุพเพศเนี่ก็เกือบหอดสิบเกือบหอดสิบหาปีแล้วเนาะเกือบหอดสิบห้าปีแหละที่ว่าเกิดเหตุหาการณ์ไปมาของพ่องเอกชนผู้ขายเศร้าคลายที่ว่านาธุรกิจต่างๆในการไปมาหาสู่ที่ว่ามีความสะดวกสบายขึ้นเนาะปกติแล้วบักนี่เป็นนนี้เป็นกระแลนตลอดเช้าสี่โมงเนาะเที่ยงเที่งคืนก็คืนเป็นกับบริการถ้าว่า ผู้ใดที่ว่าไปมาในส่วนกลางเว้นกลางคืนเพิ่มกับบริการทัศน์สีส้มงแต่ว่ากลางคื้นนี่จะคิดค่าบริการหลายกว่ากลางเว้นเนาะเพราะว่ากลางคืนนี่เพิ่มเกินว่าเมาสมาเป็นเถี่ยเนาะกังขึนกลางเว้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบริการโดยทั่วไปก็ราคาก็จะถือลงเนาะแต่ว่าถึงยังไงก็ดีมาร่วมแล้วก็ถือว่ามันก็เป็นความสะดวกของการไปมาเนาะของแขกคนอ่าเพว่าตัวเท พี่น้องที่ว่าอาศัยอยู่ตามล้าแม่น้ำคลองหรือว่านักธุรกิจนักท่องเที่ยวพู้ค้าเส้าขายจะไปจะมาหรือว่าก็มีความสะดวกสบายขึ้นเนาะจุดที่ยวเนี่ยเมื่อถึงแล้นในพิธีเป็นห้างดอนนั่งลอยห้างดอนนั่งลอยเนะาะจุดบริเวณนี้เป็นนำเป็นนำคลองที่ว่ามีบริเวณป่างเหมวัดจารณ์ป่วงนำคลองป่างลายบริเวณเนาะ,ะแล้วก็หาตั้งแต่เทาเนี่ยเราไปผลก็จะเห็นเป็นหัวดอน วอดอนสันเนาะวอดอนสัน,นเนี่ยขอนเองเห็นอยู่อยู่ตอนหนาฮะเนาะบริเวณน,นี้นำข่วงเอ่อนำนำของข่วงไรเนาะถ้าจะไดอะไรเป็นระยะนี่ก็ห่วยแต่ได้ประมาณบองถแต่เม้าบิ่งปริมาณโดยสายตานี่ก็ประมาณบองเกืบอบควนหากิโลเด้เนาะแต่ว่าระยะทางที่ว่าเขาเขา,เขาขามบักนี่ประมาณซักสิบนาทีเนาะจังค่อยขำบิดอ่าตอนนี้จะมาจับเวลาประมาณ หลายนาทีเนาะเบิ่งวันว่ใช้เวลาดุปันไดในการขับบักเนาะแต่ว่ามันก็เป็นบักหน่อยบักหน่อยที่ว่าการไตมากที่ว่าใช้เวลาโบโบดุปันไดเนาะนมันกับจะมาควบมของตัวในไหวอยู่หลายคนที่เคยมา,าขามในบริเวณบัตจารก็อาจจะสัมผัสได้เนาะบรรยากาศที่ว่าอา,อากาศเย็นดีหนึ่งมากเป็นอ่า,อายนา้ำ เนาะายนาเมือเอ่อเวลาเพื่อบักออกจากทา่าก็ถือว่าเฮียให้มีการพอนข่เนาะร่มกับพัดเนาะไอหนาเขาก็ได้สัมผัสทั้งความเยือกเย็นเนาะถึงแม้ว่ากาโจมเอาแต่ว่าเมื่อเวลาในสัมผัสถึงความเยือกเย็นของอหนาบเก็นือวเฮตุให้พอนข่เนาะเหตุให้หายจากความมดเมยไปบวกกับว่าเขาจะได้เห็นวิวทิวทัศน์สองฝักฟังเนาะแต่ว่าตอนเทียตมา,า,าข,ขามนี่มัมเป็นเวลาตอนบ่ายถ้าเป็นเวลาตอน ซีหาหมู่แรกนี่เขาจะเห็นบรรยากาศของการทำมาหากินของปมประชาชนสนี่หนองสาวประมงเนาะที่ไว่าไหลตงไหลม่องใน,นบ,บริเวณดังกล่าวนี่ยที่ว่าเห็นหลายอันนี้ตอนที่ว่าเป็นเวลาที่เขาจะพักผ่อนเนาะเป็นตอนบ่ายปกติแล้วสาวประมงจะลงห,า,หาปาูหาปลาเนี่ยมปนประมาณขั้นตอนเสาร์ก็เป็นจากหาหมู่เสาร์หาวันแปดหมูเนาะประมาณนะ่ะขั้นตอนแรนกแรน,กนี่ยเปนประมาณซีหมู่แรกห้าหกหมูประมาณนะั้นแต่ละหมูอเนานะฉะนั้นที่ว่ามื่อนี้เขาบริเวณบรรยากาศ,รรากาศตนนัวน,น,นั้นแต่ว่า พอได้เบิ่งบรรยากาศของธรรมศาสตร์ที่ว่าเป็นบรรยากาศสดๆเนาะเป็นบรรยากาศตัวจริงที่ว่าให้ทุกคนได้เบิง่งได้เห็นน้ำกันว่าการไปมหาสูอยู่ในแต่ละทองทิ่นแต่ละบอนนั้นอาจจะมีอาจจะมีการแตกต่างกันไปแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละจุดแต่ละบอนนะบางบอนที่ว่าโบมีการสัญจรโดรล,ะะาาลา่าพะนาโบรายเขาอาจจะใสเ่เป็นเป็นเฮือหน่อยเป็นบักหน่อยเนาะ จะถาจุดได้ที่ว่ามันใหญ่มันกว้างนําเป้ามันกว้างแต่ก็มีการไปมาหาสู่ของรถลาภานาลายก็อาจจะใส่บักใหญ่ขึ้นไปเพื่อเป็นการห้องหับนอนในการขามล้อยแต่ละเพื่อแต่ละเทียวพัฒนะบริเวณจุบรรจารเนี่ยเขาจะมีบักมีบักใหญ่สาหรับขนรถที่ว่าบรรทุกนักนกแก่กวัสดุก่กสอสร้างแก่สิ่งของต่างๆแต่สาหรับบักหน่อยตัวทีอาตมาใส่าขามอยู่นี่เป็นเป็นบักขนาดหน่อยสามารถ บรรจุเป็นประเภทของรถโดยสารรถฮุถหกหลอ่อรถชอครถกระบะรถตู้แต่เทนึงประามาณพกคันเนาะพวกคันเจ็ดคันถือว่าไปสบายๆอันนี้ก็เพื่อเป็นความสะดวกสบายในการห้องรับในการบริการของถูกขาเนาะเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป,เป็นเป็นความสะดวกสบายของลูกร้านที่ว่ามาใส่บริการเนาะอัตมาก,ก็ถือว่ามาใส่บริการประจํา จะลงไปทางหน้ากระสังที่ว่าจะข้นไพ่ปักเซ่กับไปว่ามาทางนีเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศของการขามาบักทาเพื่อบานจารให้พี่น้องขพ่อนๆในเบิงนเนาะอ่าหลายคนที่ว่าจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ต่างบอนต่างทินอ่าได้เห็นคลิปนี้แล้วกับพงจะว,วันคำหนึ่งคิดถึงบรรยากาศของบัตรเกิดเมืองนอนเนาะอาตมามายยมได้เคยบอกเสมอว่าไปอยู่ไซกับโบอุบุล บกคือบาดเกิดเมืองนอนไออุ่นธรรมศาสตร์ของบานเฮาถึงแมเนว่าเจ้าโบดูร่าจะาโบสวยงามเจ้าโบเลิรดเลอเจะาโบตุสิทุกอย่างจะโบเจ้าโบโฟ์เฟกแต่ว่ามันก็เป็นความมันก็เป็นไออุณหภูมิองบาดเกิดเนาะเป็นสิ่งที่ว่าเฮาเคยได้ผ่านสายสีมันจุดนี้โดยเฉพาะหลายคนก็บอาสุภาพบอว่าโอ้ยอาจารย์อยากเห็นวิวบน้ำคลองด้วยเคยแต่หน่อยเคยลงอาบหน่ำเคยลงลอยหน่ำเคยลงดินน้ำฮับปูฮับปลาอยากเห็นบรรยากาศเก่า เนาะถ้ามากัะบายยามนําเอาคลิปมามาเสิร์ฟมาให้เบิ่งแต่ว่าสิ่งที่มันผ่านไปแล้วบางเทื่อมันก็อาจจะบ่ลงเหลือให้เฮาเห็นอีกเพราะว่ายุควิวัฒนาการทุกสิทงมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะเฮาอาจจะมาปัจจุบันนี้กลับมาบ้านจะบ่เห็นอีหน่อยลงรอยน้ําจะบ่เห็นอีหน่อยลงดินน้ําคือในสมัยเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าสมื้อนี้มันสมื้อนี้อีกหน่อยมันบ่ดินน้ําแล้วมันดินแนวอื่นเนาะดินโทรศัพท์ดินอ่าวัตถุอื่นๆอ่นแล้วก็การที่เฮาจะบ่ได้เห็นอีกแล้วบรรยากาศเป็นนันเั็นซะก็บเรือเป็นความทรงจําาดีๆแต่่ว ในไหยเงี้ยวที่ว่าเขาเคยผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความทรงจำเป็นเป็ครั้งหนึ่งที่ว่าในอดีตเขาเคยเขาเคยได้ผ่านจุดนี้ไปเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นการดึงขึ้นบรรยากาศเก่าๆกับบะแมนถึงแม้ว่าเขาบ่ได้เห็นในจุดนั้นเขาได้เห็นภาพบรรยากาศของแม่น้ำของของวิถีชีวิตของประชาชนที่ว่าใช้อยู่ตามสองฝั่งฟังได้เห็นการทรรมาหากินการใช้ชีวิตในบางจุดก็สามาครวันหนึ่งคือถึงอดีตของเขาที่เคยผ่านมาในจุดนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะสนหรับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปบรรยากาศของ ธรมรมศาสตร์อยู่ทาเขื้อขาบ,บัตจานห้าบัตประโบกเนาะในเขตพมุนระปลาโบเสื่อมตัวห้าเมืองโค้งนั่มาฝากมาตอนตัวยุคเฮาถ้าแว่าในพวกเฮาเมึงแหลมมากถึงใจก็ฝากกุ้งแหลกกุ้งแชร์เป็นสภาพธรรมทานบุญแน่เดอ้อเนาะสำหรับคลิปนี้อาตมาก็จะจญชวนไปซัมมิกร์ถามว่าโอกาสดีเข้ากับพอกันคลิปหนาเนะาะขอความสุขสบายดีจงเกิดมีแก้วนาวตัวยุ่มปรตูกูทุกคนเดอ้อเนาะตอนนี้ก็เที่ยวกัน ข่ามร้อยใช้เวลาประมาณ13นาทีเนาะกันในต่วแนบเห็นฟังอยู่ทางมุ่นเมืองมุ่นเอาปลาหมูฟังบรรจารอ่าเนาะก็คือว่าการข่ามร้อเนื้เทนีเป็นคลิปอ่านมาฝากมาต่อตจนยงขั้เฮาเนาะถต่ว่ายังขั้วเฮาอยากจะเบิ่งอยากจะาส้มคลิปอันใดเป็นพิเศษกับสามารถคอมเมนต์มาแท็กมาโทรมาเนาะถต่ว่าในการอัดคลิปเทนีถต่ว่ามีภาพหรือว่ามีเสียงหรือว่ามีสิ่งอันใดที่ว่าบอจบทงงามบทื่บทต่อ กะอาตมาขอภพยน้ำเนาะบริมิจเจตนาอือน่นเพียงแต่ว่าอย,ยากน้ำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่องบาบรรยากาศของ,ง,ของอาการใช้ชีวิตอยู่ตามแม่น้ำคลองการไปมาหาสูการใช้ชีวิตของประชาชนแต่ละเมืองละาบาัดนั่งเขาอยู่จนได้กินจะได้ให้แบบใดก็อ,อยากน้ำเสนอได้เพียงสนัดนท่านสน่วนอืที่ว่าถามว่ามันขาดตัวบ่มปองหรือว่าบ่มโจมบ่มงามบ่มโม่บ่มสมกัขพอภพยน้ำเนาะเอาคลิป,ปนีจ๊อไปซัมหนีก่อนเด้อพอกันคลิปหนาอยู่ที่ไม่แห้งสาธุสาธุสาธุ